สวัสดีค่ะพบกับมาดามมดและรายการภาษา Plaza แหล่งรวมความบันเทิงทางภาษาที่จะพาทุกคนไปซ่ากับภาษาให้ฮากระจายไป คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมรู้จักเครื่องหมายอัญประกาศหรือเปล่าคะ หรือที่หลายคนชอบเรียกกันว่าเครื่องหมายคำพูดนะคะสำหรับวิธีการอ่านเครื่องหมายอัญประกาศคือถ้าเจอเครื่องหมายอัญประกาศเปิดให้อ่านว่าอัญประกาศเปิดถ้าเจอเครื่องหมายอัญประกาศปิดให้อ่านว่าอัญประกาศปิดเพื่อให้เข้าใจมากขึ้นเราไปชมสถานการณ์ตัวอย่างกันเลยค่ะสมมติว่าดิฉันกำลังอ่านนิยายเรื่องไฟราคะอยู่ค่ะคืนนั้น ชายหญิงสองคนอยู่ด้วยกัน ทันใดนั้นเองฝ่ายชายก็พูดขึ้นมาว่าอัญประกาศเปิดได้กลิ่นอะไรไหม อัญประกาศปิดฝ่ายหญิงจึงพูดว่า อัญประกาศเปิดน้องได้กลิ่นเหม็นไหมอัญประกาศปิดฝ่ายชายตอบว่าอัญประกาศเปิดเดี๋ยวพี่ไปดูเองอัญประกาศปิด ทันใดนั้นเองฝ่ายชายตะโกนออกมาว่าอัญประกาศเปิดตายแล้วอัศเจรีไฟไหม้อัญประกาศปิด ฝ่ายหญิงจึงร้องขึ้นมาว่าอัญประกาศเปิดหนีเร็วอัญประกาศปิด ฝ่ายชายจึงเงียบไป คือเอาจริงไม่น่าทันหรอกเพราะว่ามันเปิดเปิดปิดปิดอยู่เงี้ยคือไฟไหม้อ่ะไฟไหม้ตายแล้ว มันเปิดปิดเยอะไปอ่ะสำหรับวันนี้ก็ได้สาระความรู้ไปมากมายเลยนะคะคุณผู้ชมก็อย่าลืมนำไปใช้ให้ถูกกาลเทศะด้วยนะคะปิดปิดเปิดเปิดนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของมาดามมดแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ทาง Play Channel สวัสดีค่ะ